Hello boy สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม WIN LIKE AOT วันนี้ผมจะมาเล่นเกม AOT Mod นั่นเองนะครับ mod เออ มันอ่านว่า mod มันออกเสียงว่า mod เออ mod ทุย mod เออ mod ถูกแล้ว แต่วันนี้เราอันนั้นมันไม่ใช่เออคอนเทนต์ที่เราจะทำแต่นี่แหละคือคอนเทนต์ ไม่คอนเทนต์เราค่อนข้างจะไร้สาระ ใช่เออก็ถูกแล้วคอนเทนต์เราไร้สาระ แล้วฉันก็จะต้องใช้รีวายตัวละครที่ฉันเกลียดเพราะว่ามันมาเตะหน้าเอเลนสุดหล่อของกู เอ้ยไม่ไม่เออถูกแล้วเอเลนกู ต้องใช้แก๊สให้เมา ใช้แก๊สใช้แก๊สให้แบบอย่างเส้นเปลือง อือหือ โคตรเร็วเลยกูนึกว่า The Flash อ่ะทุกคนเห็นว่าแก๊สผมมันหมดแล้วใช่ไหมแล้วบอกผมมาใช้ไอ้เครื่องยาสามมิติ ไอ้ลายม่วงนะครับ แก๊สเพิ่มมาอย่างรวดเร็วทุกคน โอ้ my god โดด เออแต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอก ฉันจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะรีวาย นายมันรูตูด อืม ใช่ นายมันรูตูด เพราะไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอก เพราะว่าแม้แต่การที่มันนะครับจะโหดยังไงก็ตาม แต่ว่าไม่มีทางที่จะสามารถอุดกำแพงได้หรอก ถ้าเกิดไม่มีเอเลนของเราแล้วก็ นายมันก็ยังรู้ตูดเหมือนเดิมนะ รีไว ซ่อซ่อยิงแก๊สแบบโคตรอาร์เปก โอ้ย เดี๋ยวจะใช้ command block ในเกม Minecraft เนี่ยดึงเข้ามา เอ้ยดึงออกมา แล้วก็ไม่เข้าไปอยู่ในโลกอนิเมะ แล้วก็ทำการเซตให้รีวายของเราแม่งมันโดนโดน nerf ไปเลย ให้รีวายของเราแม่งโดน nerf nerf แบบกากขึ้นเลย กากประมาณแบบ ถึงขั้นที่แบบว่ากลายเป็นตัวประกอบไปเลยอะ เออ ตัวละครหลักแบบถึงกับขั้นที่แบบว่าเอเลนของเราแม่งเดินเหยียบได้เลยอะ การ nerf ขั้นสูงสุดนะครับ แอนนี่ยังกากอะครับ ไม่มันคือไดนาฟิตต่างหากไดนาปลา หน้าปลา Hello boy กาก โคตรกากเลยว่ะ กาก ชนตูดไปทีนึงดิ โคตรกากกากเลยว่ะ อือหือ โอ้โหรีวายของกูหมุนตัวเป็นเบเบดเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่รีวายกูสิ รีวายไอ้สำออน นี่มันสำออน ไม่ มันคือรูตูดต่างหากล่ะ นายมันรูตูด เอ่อ จริงๆแล้วฉันมีอะไรจะบอกนายนะ คือฉันชอบ เอ่อ เจอร์มี่มากกว่านะ ใน Five Nights at Freddy's เนี่ยก็ พอๆกับเอเลนแหละ แต่ว่าฉันชอบมันเพราะว่าผมมันยาวแล้วมันก็หน้าตาเหล่ท่อดี เจอร์มี่นะ ใช่ เอ่ม ถ้าเกิดใครไม่รู้จักเจอร์มี่แล้วหน้าตามันเป็นอย่าง What the เอ้ย อะไรเนี่ย เออ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเห็นหน้าเจอร์มี่ เอาเหี้ย damage ไม่ขึ้น What the fuck อ่ะใครไม่เคยเห็นเจอร์มี่ก็จะประมาณ อือหือหน้านี่ไง เจอร์มี่ก็จะเป็น เออเชี่ย shut up เนี่ยหน้าตาของเจอร์มี่ก็จะผมยาวๆนะครับ ก็โดนโดนแมงเกิลกัดอยู่นะ ถ้าเกิดถามว่าผมไปหารูปนี้ไม่ได้ครับก็ไปหาจากช่องเฟอร์นัสเดลี่ครับเขาได้ทำการ เออ เอ่อ เอ่อ เขาได้ทำการ เอ่อ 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 บอกเล่าเรื่องเรื่องเนื้อเรื่องเฟรดดี้แล้วผมก็ไปทำการแคปรูปมานะครับ อ้อ จริงแล้วผมชอบหน้ามันมากกว่านะ ไม่ได้ชอบแบบอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดผมตั้งรูปโปรไฟล์ไลน์ผมเป็นอะไรแล้วก็ ก็มันเป็นรูปเฟรดดี้แหละ เออ ที่ผมใช้แบบเพื่อนผมบอกว่าผมเป็นเป็นรูปรักของผมอะเออนั่นแหละ รูปที่ผมรักมากๆ นั่นแหละ ผมก็เลยใช้อันนั้นเป็นรูปโปรไฟล์ไลน์แม่งเลย มันเท่ดี กระจอก จริงแล้วนะมึงอะมันก็ไม่ได้กากหรอกเพราะมันเป็นเครื่องยนต์สามมิติ เออ ถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วนะเอเลนของเราแม่งก็ทักษะต่อสู้เก่งเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดคนสู้เก่งจริงๆก็คงจะเป็นเออไลเนอร์นะ ถ้าเกิดถามว่ามันเก่งยังไงล่ะก็ คือเอ่อ มันมันมันเก่งมันเก่งในด้านการต่อสู้ แต่แต่แต่ แต่ที่มันโดนเอเลนของเราแม่งบดเป็นกระสอบทรายนั่นก็เป็นเพราะว่า เอ่อ ไอเอเลนของเรานั้นนะครับ มันมีมนุษย์หน่วยสำรวจคอยที่ให้กำกำลังสนับสนุนอยู่แหละครับ ก็ ไม่งั้นไลเนอร์กูคงอัดเอเลนเป็นขี้ไปแล้วนะครับ เอ้ย ทำไม ทำไมอาจารย์เขาต้อง buff ไลเนอร์เอ้ยเด nerf ไลเนอร์แล้วให้ buff เอเลนด้วยวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ก็ช่างมันเถอะ น่าจะให้ nerf รีวายนะ ไม่ต้องให้ buff หรอก แล้วกูเล่นจนกูลืมไปเลยนะว่ากูจะพูดที่อะไร เออใช่กูจะมารีวิวของ skill ของรีวายเออกูลืมไปเลยสัส นี่นะครับรีวายของเราก็ได้ทำก็แบบมันจะมีในการ buff ใช้เครื่องใช้สามมิติได้เร็วนะครับแบบเร็วแบบโคตรอาร์เปกเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณใช้สีดำนะครับมันจะทำให้คุณนะครับดีดตัวได้แรงขึ้นแล้วก็โคตรเร็วเลยนะครับ